บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดือนกันยายน สองห้าหกห้า มีการเพิ่มวงเงินพิเศษสำหรับซื้อสินค้านะครับแล้วก็รวมสิทธิประโยชน์ทั้งหมดก็ แปด รายการหลักๆ รายการที่หนึ่งนะครับวงเงินซื้อสินค้าได้เงินพิเศษเพิ่มอีกคนละ สองร้อย บาทรวมกับวงเงินประจำเดือนก็ได้เป็นคนละ สี่ร้อย และห้าร้อย บาทสำหรับใช้ซื้อสินค้านะครับซึ่ง วงเงินส่วนหนึ่งก็สามารถนำไปใช้ซื้อของได้กับร้านค้าคนละครึ่งได้ด้วยนะครับหรือว่าท่านจะใช้ทั้งหมดกับร้านธงฟ้าก็ได้ตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับก็ได้รวมคนละ สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาทสำหรับวงเงินซื้อสินค้า รายการที่สองวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะคนละ ห้าร้อย บาทเหมือนเดิม รายการที่สามวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ สี่สิบห้า บาทถึง หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ สาม เดือนนะครับถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางก็จะได้ส่วนลดคนละ หนึ่งร้อย บาทในรอบ สาม เดือนนะครับยังไงถ้าไม่แน่ใจท่านไปร้านแก๊สที่อยู่แถวบ้านที่ร่วมโครงการก็เอาบัตรยื่นให้เขาเดี๋ยวทั้งร้านเขาสแกนก็จะเช็คดูได้ว่าท่านได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาทหรือได้ หนึ่งร้อย บาทก็ใช้ได้ตามสิทธิ์ของท่าน รายการที่สี่เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับไม่เกินครัวเรือนละ สามร้อยสิบห้า บาท คือค่าไฟในเดือนสิงหาคมท่านต้องใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงสมมติค่าไฟเดือนสิงหาคมใช้ไป สามร้อย บาทนะครับบิลค่าไฟมาสิ้นเดือนท่านก็จ่ายเองไปตามปกติก่อนจากนั้นทางการไฟฟ้าก็จะส่งข้อมูลการใช้ไฟไปที่กระทรวงการคลังก็จะดูว่าถ้าเดือนสิงหาบ้านท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาททางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงิน ให้ กับท่านเป็นเงินช่วยเหลือสมมติใช้ไป สามร้อย บาทก็จะโอนเงิน สามร้อย บาทเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านในวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้แต่ถ้าเกิดใช้เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาทก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในเดือนนี้ รายการที่ห้าเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับหลักการเหมือนค่าไฟฟ้านะครับคือค่าน้ำในเดือนสิงหาคม บ้านของท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ถ้าใช้ไม่เกินนี้ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงแต่ได้สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อย บาท โอนเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กันยายนเช่นเดียวกัน กดเป็นเงินสดได้ แต่ถ้าเกิดใช้น้ำเกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในเดือนนี้ หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์สำหรับค่าไฟฟ้าและค่าน้ำ รายการที่หกเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับคนละ สองร้อย บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้ รายการที่เจ็ดนะครับ เป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซปตท.หรือว่าก๊าซ พี ที สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอย ที่เข้าร่วมโครงการกับทางปตท.ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษสำหรับซื้อก๊าซปตท.อีกคนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เจอร้านขายแก๊สปตท.ที่มีป้ายร่วมโครงการแถวบ้านก็ลองยื่นบัตรให้เขาเช็คสิทธิ์ดูได้ และรายการที่แปดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนนี้ก็คือเงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับ ก็จะได้รับคนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับ เงินโอนเข้าบัตรวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ กดเป็นเงินสดได้ ทั้งหมดนี้คือ แปด รายการหลักของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน สองห้าหกห้า ครับ